สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Craze ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึง Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก รถปิกอัพที่กลับมาพร้อมพลังดิบและเทคโนโลยีล้ำสมัย จนคุณต้องอุทานว้าว ลองนึกภาพรถที่ลุยทุกเส้นทางได้อย่างเหนือชั้น ไม่ว่าจะงานหนักหรือผจญภัยสุดขอบฟ้า ในราคาที่คุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ทั้งทนทานและขับสนุก อย่าพลาดเลยครับ เริ่มจากภายนอกที่ออกแบบใหม่หมดจดด้วยภาษาการออกแบบ Dynamic Shield ที่ดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหญ่โต เชื่อมต่อกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบรุ่ยลี่ ที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในความมืดสนิท กันชนหน้าและหลังที่แข็งแกร่งพร้อมโครเมียมแวววาว เพิ่มปีกด้านข้างและโค้งล้อที่กว้างขึ้น เพื่อเสริมสมรรถนะออฟโรดและลุคที่ดูแข็งพลัง ส่วนท้ายเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ทรงเรียว และท้ายกระบะที่กว้างขึ้น พร้อมกันชนแบบสเต็ปสำหรับโหลดของง่ายดาย ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ช่วยให้รถมั่นคงแม้ลุยทางขรุขระ แถมยังมีสีใหม่ๆ อย่าง Black Mica และ Yamabuki Orange ที่สะท้อนบุคลิกดุดันแต่หรูหรา เปลี่ยนจากทริตันเก่าๆ ที่ดูเรียบง่าย มาเป็นรถปิกอัพที่พร้อมพิชิตทุกภารกิจด้วยสไตล์ที่ทันสมัยและทนทาน ภายในห้องโดยสารกว้างขวางแบบ Dual Cab ที่จุผู้โดยสาร ห้า คนได้สบายๆ พื้นที่ขาและศีรษะเหลือเฟือแม้ที่นั่งหลัง วัสดุ Soft Touch Premium ผสานหนังสังเคราะห์และโลหะขัดเงา ที่ให้ความรู้สึกหรูหราไม่แพ้รถ เอส ยู วี ราคาแพง แผงหน้าปรับใหม่ให้ergonomic สูงสุด คอนโซลกลางที่เข้าถึงง่าย พร้อมช่องเก็บของมากมาย เบาะนั่งต่อตัวแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า และมีตัวเลือกหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อน มิตซูบิชิยังลด noising ด้วยฉนวนกันเสียงและกระจกกันเสียง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนนั่งในห้องโดยสารส่วนตัวที่เงียบสงบ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยป่า ด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีคือหัวใจหลักที่ทำให้ทริตัน สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ไบเทอร์โบ ในรุ่นท็อปที่ให้กำลัง ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ ร้อยเก้า แรงม้า และแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร สำหรับรุ่นมาตรฐาน ร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ และ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ผสานระบบ Super Select โฟร์ ดับเบิลยู ดี ทู ที่สลับโหมด เอ็กซ์ สอง ดับเบิลยู ดี สี่ ดับเบิลยู ดี ได้อิสระแม้บนถนนปกติ ช่วยให้ลุยโคลน ลุยโหมดถือทางลื่นได้มั่นใจ รองรับน้ำหนักบรรทุกกว่า พัน กิโลกรัม และลากจูง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองไว ประหยัดน้ำมันสูงสุดราว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนหลังแบบ Leaf Spring ที่ปรับใหม่ให้เกาะโค้งดีเยี่ยม แต่ยังนุ่มนวลสำหรับครอบครัว ส่วนเทคโนโลยีล้ำสมัยด้วย Toyota Safety Sense เทียบเท่า Mitsubishi Active Safety ด้วย Forward Collision Mitigation Lane Departure Prevention Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และ สามร้อยหกสิบ Degree Camera สำหรับมุมมองรอบคัน หน้าจอ Infotainment เก้า นิ้วในรุ่นสูง รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียม ชาร์จไร้สาย ยู เอส บี หลายพอร์ต และดิจิตอลคลัสเตอร์ที่แสดงข้อมูลชัดเจน แถมโหมดขับขี่แบบ Selectable เพื่อปรับตามสภาพถนน ทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้น ทำไม Triton สองพันยี่สิบหก ถึงเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux หรือ Ford Ranger ล่ะครับ เพราะ Hilux อาจทนทาน แต่ Triton ใหม่มีเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ล้ำกว่า และเครื่องไบเทอร์โบที่แรงบิดสูงกว่าในราคาที่ถูกกว่า ขณะที่ Ranger ดูหรู แต่ขาดความยืดหยุ่นของ Super Select โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่ใช้บนถนนปกติได้โดยไม่เสียสมรรถนะ และ Triton ยังได้เปรียบด้วย Resale Value สูง จากชื่อเสียง Mitsubishi ในตลาดเอเชีย และ warranty สูงสุด สิบ ปี สองแสน กิโลเมตรที่ครอบคลุมกว้าง ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าการลงทุนครั้งนี้ คือรถที่อยู่กับคุณนานและคุ้มค่าที่สุด หากคุณอยากเป็นเจ้าของรถปิกอัพที่ผสานพลังดิบเข้ากับความสะดวกสบายแบบนี้ อย่ารอช้าเลยครับ คลิกปุ่ม subscribe ช่อง Car Craze เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แล้วรีบไปโชว์รูม Mitsubishi ใกล้บ้านคุณเพื่อ Test Drive Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก วันนี้ เพื่อสัมผัสความแตกต่างด้วยตัวเอง แล้วบอกเราด้วยนะว่าคุณชอบรุ่นไหนที่สุด คอมเมนต์รอคุณอยู่ด้านล่าง ขอบคุณที่รับชม ฝันดีครับ